ก็สวัสดีพี่น้องชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 เดือน 6 2563 คิดนานคิดนาน โอเค วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะ ก็จะเป็นอีเวนต์นี่อะไร เอ้ยกดผิดกดผิด เป็นตัวนี้ ราเทพจันทรานะครับ นี่ตัวนี้ โอเค ดูแบบ 3D เนาะ ตัวก็จะประมาณแบบนี้นะ โอเค เราไปอ่าน Effect Skill กันเนาะ กิจกรรม นี่ครับ จนถึงวันที่ 2 เนาะ อีเวนต์นี้ก่อนปิดปรับปรุง skill ที่ 1 ก่อสร้างอาคารที่จุดสตาร์ทโอกาส 51-65% ก็คือถ้าอัพเต็มก็ 65% เนาะ ถ้ายังไม่ได้อัพก็จะ 51% ถ้าอัพถึงขั้นไหนก็เปอร์เซ็นต์จะขึ้นประมาณนั้น แต่ถ้าเต็มจะอยู่ที่ 65 เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 ไม่สามารถย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณได้ อ๋อ ก็จะล็อกค่าผ่านทางเนาะ ถ้าเมื่อตกฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ที่ล็อกค่าผ่านทาง 60% โอกาสยกเลิกค่าผ่านทางไม่แสดงผล โอเค ก็ง่ายๆก็คือ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์ค จากนั้นจะเป็นคูณ 2 เลย แล้วก็ไม่สามารถย้ายมีแปลนมีอะไร ย้ายค่าผ่านทางตรงนั้นได้ ตรงนั้นก็จะคูณ 2 ต่อไปเลย ก็ถ้าเราตกคูณ 2 คูณ 4 คูณ 16 ก็จะคูณแบบนั้นตลอด ไม่มีย้ายไม่มีอะไรเลย โอเค skill ที่ 2 เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างโอกาส 90% ดึงสีหน้าหลังเนาะ แล้วก็ 65% กักขังฟองสบู่ buff อัปเกรด ได้เมื่ออัปเกรดตัวละครภายในอีเวนต์สูงสุดเลเวล30 จะได้ buff เป็นเวลา 2 อาทิตย์ เมื่อก่อสร้างอาคารครบ 3 หลังโอกาส 66-80% ไปยังจุดสตาร์ท เริ่มเพิ่มเงินเดือน 100% การเติบโตลดลง 50% 2 turn โอเค ก็จะ 80% 2 ครั้งเนาะ 2 ครั้ง จากนั้นก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์มันลดลง โอเค ถ้าได้ก็จะได้ 200 เพชรเนาะ โอเคมาดูส่วนอื่นเนาะ กิจกรรมตัวละคร ก็จะหา ยัน2ใบ เครื่องราง ก่อนจะได้เครื่องรางเราต้องได้ มงกุฎ ปีก แล้วก็ชุดเกราะ คือใช้อย่างละ9ใบนะครับ อีเวนต์นี้ผมว่ายากนะถือว่ายากอยู่แหละ ดูส่วนที่3เนาะ โอเคเดี๋ยวส่วนนี้เราค่อยมาพูดถึงเนาะ โอเคการเล่นเกมก็ ชนะ คูณ2คูณ3คูณ5ก็จะได้แพ็กการ์ดมาเปิด ถ้าเล่น3ครั้งก็ได้นะแพ็กการ์ดมาเปิด โอเคต่อไปแชมเปี้ยนลีก ไม่มีดิ โอเคตรงหน้าประกาศกิจกรรมนะครับ ฉลองการอัปเดตอีเวนต์เขาดาว9วันเพื่อสะสมการ์ดราชามงกุฎมาเบิลเอเพื่อรับของขวัญพิเศษก็คือ อะไรนะอัญมณี stat บวก3อะทุกอย่างอะ ก็สามารถ ได้จากการ login และ การเล่นเนาะ9วัน ก็สามารถแลกได้ตรงนี้ แล้วตรงนี้ ส่วนที่เครื่องรางตรงนี้เรา ก็แลกได้นะ แล้วจะไม่หายไปไงส่วนเราสะสมครบ6อันปุ๊บเรามากดรับตรงนี้ได้เลย แล้ว การ์ดเราก็จะไม่หายเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนของอีเวนต์การตัวละคร รวม ก็จะ ใช้ประมาณนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย เอสเทลที่ถูกปลุก มอร์กาน่า ผมว่านะ ถึงรวมไปนะได้แถวบนอะ แถวบนหมดอะ จริงๆ พวกเอสเทลเอสมอร์กาน่าเนี่ย แถวบนอะออกง่ายไซคีอะไรเนี่ย ก็วันนี้ผมก็ไปเห็นในกลุ่มไลน์เกมเศรษฐีแล้วเนาะ เขาเปิดกัน ตรงแพ็คไหนแพ็คนี้ เนี่ยแพ็คเนี่ย มันหาตรง ชุดเกราะยากเนาะ ส่วน2อันเนี่ยหาง่ายมาก ชุดเกราะหายาก อีเวนต์นี้ผมว่าผมไม่น่าจะสุ่มเนาะไม่น่าจะหา เพราะว่าผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่ามันกลัวมันเปลืองเพชรทำอีเวนต์จี้ต่อไปดีกว่า จี้ต่อไปผมว่ามัน น่าจะดี ผมน่าจะทุ่มอยู่แหละจี้ต่อไปอะ เพราะว่าถ้าผมถึงได้ตัวมาผมก็ไม่มีจี้อย่างเลดมอนเตอร์เอาไว้ combo กันกับตัวใหม่เนาะ ไม่มีจี้เล่นด้วยไม่รู้ว่าจะเอามาทำเพื่ออะไร เราเอามันเอามาเลยหลังดีกว่า ตอนนี้เราเน้นจี้ดีกว่าเนาะ โอเค ก็ถึง เวลาจี้แล้ว จี้ข้างหลังตรงนี้ ตัวไหนวะ สุ่มตัวสุ่มจี้ข้างหลังนี้ ตรงจี้ข้างหลังนี้ก็อย่าเพิ่งสุ่มนะครับตอนเนี้ย มันจะมาวันที่29เวลาบ่ายโมงเนาะ แต่มันเอามาก่อนอย่างเงี้ยผมก็งง ผมเผลอสุ่มไปแล้วด้วย ผมเผลอสุ่มไปแล้ว200เพชร พอผมอ่านดีๆเอ้า ไม่ใช่นี่ว่าผมก็ว่าไม่เห็นชื่อจี้ขึ้นเลย ชื่อมันขึ้นตรงบนนี้เนาะ โอเคผมพลาดเองละ ก็จะมีประมาณนี้ที่ข้างล่าง ผมให้ดู นี่เนาะ สิ่งที่ผมอยากได้ก็ น่าจะเป็นตัวนี้เลยราชามีโจรสลัด น่าจะเป็นตัวเนี้ย จบ2ตัวเนี้ย คนก่อสร้างเนี่ยกับราชาหมี โอเค ก็อีเวนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ วันที่24โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ถึงช่องผมจะเป็นช่องเล็กๆแต่ก็อยากเติบโตบ้างนะครับ ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยครับ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ